วิธีการใส่โค้ดอ่งเปารับบัตฟรีนะคะอันดับแรกให้เราเข้าไปที่แอปไลน์ของเราหลังจากนั้นให้มาตรงนี้นะคะที่เขาเขียนว่าหน้าหลักเสร็จแล้วให้มารูปคนเครื่องหมายบวกตรงนี้พอในหน้านี้ให้เรากดที่คําว่าค้นหาที่เป็นร่นขยายข้างบนตรงนี้ได้เลยในการค้นหาเราจะค้นหาผ่าน id line นะคะ id ที่จะใช้ในการค้นหาก็คือ ad 7 x S q s h a มีแอดนำนานด้วยนะเสร็จแล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อที่จะทำการค้นหาพอเราค้นหาเจอเราสามารถกดเพิ่มเพื่อนหรือสามารถกดแชทได้เลยส่วนการรับนะคะให้เราดูคลิปให้จบถ้าคุณไม่ดูคลิปหรือดูคลิปไม่จบคุณจะไม่รู้ว่าโค้ดดังเปาในวันนั้นคืออะไร แล้วเวลาที่จะสามารถใส่โค้ดดังเปาได้คืออะไรส่วนใครที่เข้ามาแล้วคือไม่พูดพร่ทำทําเพลงดูคลิปไม่จบแล้วก็ทักสวัสดีหรือกดสติ๊กเกอร์มาอ่าอย่างนี้ระบบจะส่งข้อความตอบกลับอัตโนมัตินะคะว่าสาเหตุที่เราไม่ได้ลิงก์อังเปาเพราะอะไรให้เราอ่านนึงตรงนี้นิดนึงส่วนใครที่ดูคลิปจบโค้ดดังเปาได้เวลาได้เรามาใส่ตรงนี้ได้เลยค่ะ ใส่โค้ดอ่งเปาเสร็จกดส่งเดี๋ยวระบบจะส่งลิงก์อ่งเปาแบบนี้มาให้ นี่นะคะอันนี้คือลิงก์อ่างเปลประจําวันส่วนการรับนะคะถ้าเรากดที่ลิงก์ไปแล้วถ้าใครยังรับไม่เป็นรายละเอียดด้านข้างมีเขียนบอกไว้แล้วนะคะว่าวิธีการรับหลังจากที่เราได้ลิงก์อ่างเปาคืออะไร1 2 3 4สดูตามนี้แล้วก็สามารถกดรับได้เลยใครที่ยังไม่เคยได้ก็ขอให้ได้นะคะส่วนใครที่ได้บ่อยแล้วก็ดีใจด้วยใครมาช้ามาไม่ทนันรอในคลิปหน้าล้กันนะคะ